วันนี้เกมเป็นไงครับดาโน่ต้องเป็นกัปตันทีมเกมครึ่งแรกดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ใช่กำไรเอ่อครึ่งแรกไม่เคยดีเท่าไหร่ but คิดว่าฝนตกกว่าสนามยากยากเล่นนะยากมากอะ but ต้องเสมอกันศูนย์ศูนย์ก็ดีแล้ว
พักครึ่งยอกก้าบอกอะไรบ้างเปลี่ยนแท็กติกยังไง
ใช่บอกว่าก็ทุกคนต้องเล่นเป็นคู่กันนะต้องมากินนะทุกคนนะ but มีมีมีปัญหานิดนึงอ่ะมีคนมาช้าจึงมากินนะ but ก็ต้องมีปัญหานิดนึงอ่ะ
นานแล้วที่ไม่เห็นดาโน่ยิงประตูได้ดีใจไหมครับ
ใช่วันนี้ดีใจดีใจนานแล้วก็ก็ไม่ยิงอ่ะวันนี้ยิงดีใจมากแล้วก็ ชนะด้วยดีใจมากเลยดีใจมาก
เซอร์ไพรส์กองเชียร์ไหมวันนี้เป็นวันทำงานแต่มาเยอะ
ใช่ใช่เออวันนี้เป็นวันทำงานเรา แล้วก็ไกลด้วย <laughs> มาเยอะบอดีใจขอบคุณมากฟันกลับขอบคุณมากมาก
โอเคของเกมเป็นไงบ้างครับวันนี้ดูติดติดขัดขัดเป็นเพราะฝนหรือเปล่าฮะบอล
ครับครับเราไม่ได้ค่อยได้ซ้อมสนามที่แบบเปียกๆเงี้ยวันนี้เรามาเจอสนามเปียกเราก็ต้องเปลี่ยนแผนแบบมาเล่นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะถ้าไม่ได้ลูกติดเสมอภายในสองนาทีเนี่ยถ้าจะยากนะฮะวินาทีนั้นคิดยังไงฮะ
ก็กรรมการเขาก็ยังไม่เป่าครับผมก็ต้องยิงไว้ก่อนอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเป่าหรือไม่เป่าอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นไงเราก็ต้องยิงไว้ก่อนครับ
อ่า อ่าฮะยิงยากนะครับเพราะมีแผงหลังอยู่เต็มไปหมดเลยฮะ
ครับก็ยิงก็ต้องรีบยิงแล้วไม่เข้าก็ไม่เข้าก็ต้องต้องยิงไว้ก่อนครับ
วันนี้เราชนะกลับมาได้เพราะอะไรครับ
ก็ผมผมว่าพวกเพื่อนๆช่วยกันเล่นมากกว่าอะไรครับเพราะว่าเพื่อนทุกคนแบบมุ่งมั่นมากไม่ว่าจะเป็นตัวแบบสำรองที่ไม่ค่อยได้เจอเกมอะไรเงี้ยก็ลงไปเล่นอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะทำผลงานให้ดีแต่ว่าเราพลาดเสียประตูแรก
อืม
ก็ก็เป็นบทเรียนนะครับแต่ว่า
อ่า อ่า
เราก็จะกลับไปแก้ไขให้มันมันดีกว่านี้ครับ
อืมฝากอะไรขอบคุณกองเชียร์วันนี้วันทำงานมาเยอะเลยหันไปข้างหลังเจอเบอร์แปดด้วยวันนี้
ครับเออขอบคุณมากครับขอบคุณกองเชียร์ที่ตามมาเชียร์แม้ว่าจะเป็นวันทำงานของทุกคนอะไรเงี้ยยังเสียสละเวลามาเชียร์พวกเราก็เราก็มีกำลังใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อยากจะฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับเราจะทำให้มันดีกว่านี้ครับ
เกมวันนี้เป็นไงบ้างครับแมตช์ต้องเป็นพี่ไกลๆเหมือนกันในการประคองแผนหลัง
ก็โอเคครับถือว่ารุ่นน้องช่วยกันเล่นถึงแม้ว่าแรกๆเราจะยังปรับกันไม่ได้แต่ว่าช่วงหลังๆเราถือว่าโอเคครับ ถึงแม้เราจะยิงโดนยิงนำไปก่อนแต่เรากลับมาถือว่าวันนี้ชนะก็ภูมิใจครับ
ชนะได้เพราะอะไรครับ
เพราะทุกคนครับใน ผู้เล่นทุกคนไม่ใช่ว่าในสิบเอ็ดคนแรก
อืม
นอกสนามเลยก็กองเชียร์ชนะเราชนะทุกคนครับครับ
ได้มีเกมบ้างแล้วทีนี้ทำให้ความมั่นใจกลับมาไหมสำหรับปิยชาติถามพันธ์
ก็ผมห่างเกมไปนานครับตั้งแต่แมตช์หลังแมตช์จุฬาก็เกมนี้ก็ถือว่าโอเคครับก็ยังยังไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเป็นเกมแรกเล่นได้เล่นเก้าสิบนาทีก็ถือว่าวันนี้ก็โอเคครับ ถึงแม้จะโดนบ้าง บางจังหวะอะไรครับแต่ก็ก็โอเคครับมือมากเราชนะวันนี้ก็โอเคครับครับ
Today.
เอ่
I think uh, supporters in, uh, here in Korat have a chance for uh, see one
ครับเขาก็บอกว่า
good game.
วันนี้ก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะครับ แล้ว ก็เขาก็บอกว่า
Korat play very well uh, game.
วันนี้ก็ต้องขอชื่นชมในส่วนของ <coughs> กองเชียร์ของ
We we
ทีมโคราช
we need keep some risk in the
มากที่ว่าสามารถ ปลุกกระแส ทำให้นักเตะเขา
in the, in the game, and they have uh,
เล่นได้ดีนะครับ แล้วก็เขาก็ ยอมรับว่าวันนี้
very good uh, very good chance.
ทางโคราชเองก็มีโอกาสที่ จะ
And in the end, uh, really we
เปลี่ยน มีโอกาส มากมายที่จะสามารถทำประตูขึ้น นำกับ ทีมเมืองทอง
we go in the in next round, and uh,
นะครับ แต่ว่า อย่างไรก็ตามก็ ก็ผลการแข่งขันก็ออกมา ก็คือเมืองทองชนะแต่ว่าเขา
I wish uh, Korat uh, good season in uh, in uh, in first uh, in first division.
ก็ไปในรอบ ต่อไปและเขาก็ขอ อวยพรให้ ทีมโคราช ทำผลงานที่ดีในใน ในในลีก
Really, I think uh, people can change for enjoying.
ดิวิชั่นหนึ่ง ครับ Ask about uh, Eddie Wando is uh, before the game we have a news to put him for the second half or substitution, but I asked uh, why why today not to put him to go.
<laughs> It's, it's very logical because they be in the in the holiday fourteen days, and uh, uh, I expect if I gonna have some chance and some very uh, some big result, and uh, if I in this situation I probably I give him some chance for doing some training because he still not uh, ready for uh, help us.
ตรงนี้ที่เพิ่ง เพิ่งกลับมาเนี่ยหลัง จากพักมาประมาณสองสัปดาห์หรือสิบ สี่วันนะครับ แล้ว ก็
I repeat you,
หลังจากกลับมาแล้วเนี่ยก็เพิ่งซ้อมอยู่กับทีม
he be
ได้อีกประมาณสามถึงสี่วันเอง
forty days in the holiday. Now last four days, uh,
ในการซ้อมหนักมีอยู่ แค่สามวัน อีกวันนึง ก็เป็นการซ้อมเบาๆเพราะแบบว่า
last four days he's working with us four
ซ้อมอยู่สี่วันเอง
or two, four days he, he's working with us, and
คือ ในการ เปลี่ยนวันนี้เปลี่ยนตัวผู้เล่นลงไปเพราะเขาเขาก็คำนึงถึงผล การแข่งขันเป็นหลัก
it's not ready still for, uh,
ด้วย เพราะเขาเลยมอง ว่าถ้าถ้าส่ง
for changing something because
ผู้เล่นที่เพิ่งซ้อมได้สี่วัน ลงไปเล่นในวันนี้
we start uh, losing the game, and the
อาจจะเขาจะอาจจะยังไม่พร้อมที่จะ เล่นในเกมนี้
training is not a situation for him still.
นะครับ